เกษตรกรไทยคืออาชีพผู้ให้ชีวิต หล่อเลี้ยงชีวิตทุกอาชีพบนโลกใบนี้ เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนลำไยพลังดิน คุณผู้ชมครับ สาเหตุของความเสื่อมสภาพบนผืนดินเกษตรนั้นมีหลายสาเหตุหลายปัจจัยด้วยกันนะครับ แต่สาเหตุหลักที่เกษตรกรส่วนใหญ่ทราบกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือการใช้สารเคมีจำนวนมากมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนั่นเอง ทำให้ปัจจุบันนี้มีเกษตรกรส่วนใหญ่เริ่มหันเห เริ่มเปลี่ยนวิธีการ โดยหันมาใช้วิธีการที่มาจากธรรมชาติ ดูแลธรรมชาติ อย่างเช่นรูปแบบเกษตรดินดีที่พวกเราได้พยายามนำเสนอ ได้พยายามเผยแพร่มาโดยตลอด เพราะว่าแนวทางเกษตรดินดีนั้น เป็นวิธีการที่เน้นการทำให้ดินดีมีไส้เดือน ไส้เดือนนี้เองครับที่เปรียบเสมือนโรงงานผลิตปุ๋ยชั้นยอดจากธรรมชาติ เปรียบเสมือนรถไถพรวนดินที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยแม้แต่หยดเดียว และวันนี้ทีมงานของเราก็จะพาคุณผู้ชมไปติดตามดูเรื่องราวชีวิตของเกษตรกรท่านหนึ่งในพื้นที่จังหวัดแพร่นะครับ ที่ในอดีตนั้นเขาได้ทดลองผิดทดลองถูกกับพืชธุรกิจหลากหลายชนิด โดยปัจจุบันนี้เขาก็ได้ประสบความสำเร็จกับการนำแนวทางเกษตรดินดีมาใช้ในสวนลำไยและพืชอีกหลากหลายชนิดในพื้นที่เกษตรของเขานั่นเอง รายการดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้จะน่าสนใจจะน่าติดตามเพียงใด คุณผู้ชมตามผมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ เกษตรกรไทยคืออาชีพผู้ให้ชีวิต หล่อเลี้ยงชีวิตทุกอาชีพบนโลกใบนี้ เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนลำไยพลังดิน วิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาในแต่ละพื้นถิ่นแตกต่างกันไปตามภูมิประเทศและค่านิยมของหมู่บ้าน ผ่านการลองผิดลองถูกจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งบางครอบครัวไม่จำเป็นต้องศึกษาวิธีการทำเกษตรอย่างเป็นทางการ แต่การเรียนรู้เกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่ได้จากคนรุ่นเก่า ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เกษตรกรส่วนใหญ่จะเลือกใช้วิธีการทำเกษตรตามแนวทางแบบเดิมๆ การใช้วิธีการทำเกษตรอย่างที่เคยเป็นมา ผืนดินคล้ายคนเสพติดยา แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผืนดินที่เคยเต็มไปด้วยธาตุอาหาร กลับกลายเป็นดินที่เสื่อมสภาพ เพราะสารเคมีที่ได้ทำลายดินมาเป็นเวลานาน ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เกิดรูปแบบเกษตรดินดี ซึ่งเป็นวิธีการบำรุงดิน โดยการทำให้ดินดีมีไส้เดือน เพราะไส้เดือนนี้เปรียบเสมือนรถไถพรวนที่ไม่ต้องใช้น้ำมัน และที่สำคัญยังเป็นเสมือนโรงงานผลิตปุ๋ยชั้นยอดของธรรมชาติอีกด้วย หลายคนลองผิดลองถูกตั้งแต่เริ่มสืบทอดการทำเกษตรกรรมจากพ่อและแม่ด้วยวิถีดั้งเดิม จนกระทั่งสภาพที่เปลี่ยนไปของดินและผลผลิตทำให้บางคนเลือกจะปรับเปลี่ยนวิธีการของตัวเอง มานะ รัตนเสถียร ชาวบ้านในตำบลแม่ยางร้อง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ คือชาวสวนลำไยคนหนึ่ง ที่ในอดีตเคยลองผิดลองถูกกับการปลูกพืชธุรกิจหลายชนิด ไม่เว้นกระทั่งไม้สัก กลับไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร เนื่องจากสภาพดินที่เสื่อมโทรมมาเป็นเวลานาน แม้ว่าจะมีฝนตกในพื้นที่ แต่ดินกลับไม่อุ้มน้ำ ทำให้พืชพันธุ์ที่เขาปลูกมีอุปสรรคมากมาย
ที่ผ่านมาก็ทำพวก ไอ้ข้าวโพด แล้วก็พอ เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วก็หันมาทำอ้อย เมื่อก่อนนี้ที่มาใหม่ๆมันก็อุดมสมบูรณ์ดีครับถ้าทำอ้อยเข้าไปได้สัก10 กว่าปีมัน ก็ที่ดินมันก็แย่ลง ปลูกลำไยปลูกกาแฟปลูกยางพาราแล้วก็ปลูกฟัก ครับ แล้วก็อาชีพเสริมก็ ค้าไม้บ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆได้มาเมื่อปี30นะซื้อเขาเท่าไหร่หมื่นกว่าบาท12,000 บาทหรือไงเนี่ยประมาณเนี้ย ใหม่ๆมันก็ดีได้ผลผลิตดีนะพอปลูกมาได้สัก10 กว่าปีมันก็ผลผลิตมันก็ลดลง ลดลงเลยก็เลย หยุดปลูกอ้อยแล้วก็หันมาทำพวกพืช เนี่ยพวกพืชล้มลุกพวก ไม้ยืนต้นนี่อะไรเนี่ย ใช้ยาฆ่าหญ้ายาใช้ปุ๋ยเคมีมากแล้วดินมันก็เสื่อมสภาพ จากผลผลิต เคยได้ประมาณ 17-18 ตันมันก็เหลือ 5-6 ตันนะ
มานะบอกกับเราว่าในอดีตเคยใช้ผืนดินแห่งนี้ปลูกอ้อยและไม้สักมาเป็นเวลานาน โดยที่ผ่านมาสภาพดินนั้นแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่เลย เพราะสารพิษสารเคมีต่างๆที่สั่งสมมาเป็นเวลานาน
สมัยก่อน มันก็มีแต่ปุ๋ยเคมีที่เรารู้จักกันนะครับ ใช้ช่วงนั้นมันก็ไม่ใช้มันก็ยิ่งไม่ได้ผลผลิตใหญ่เลย ไม่ได้ผลผลิตเลยเพราะว่ามันจะต่ำลงไปเลยถ้าเลี่ยง ช่วงที่เรา พอผลผลิตถอยหลังนั่นแหละ ตอนแรกก็มาปลูกลำไยก่อนแล้วก็ปลูกไอ้พวกพืชอายุสั้นๆเสริมไป ก็ปลูกฟักบ้าง ไม้ยืนต้น กับพืช อายุสั้นพืชล้มลุก ในสวนน่ะในสวนที่เรา ไม้ยืนต้นครั้งแรกๆอ่ะ ก็ปลูกทีแรกมันก็ดีมาตอนหลังๆนี่มันก็รู้สึกมันก็ไม่ดีอีกเพราะดินมันแปรสภาพ แต่ถ้ามาตอนหลังๆนี่มันรู้สึกไม้มันโทรมลง
หลังจากนั้นเมื่อปีพ.ศ. 2530 มานะได้มาซื้อที่ดินเพิ่ม 40 ไร่ ซึ่งเริ่มต้นด้วยการปลูกพืชล้มลุก และได้กลับมาปลูกอ้อยอีกกว่า 10 ปี ระหว่างที่ปลูกอ้อยก็ได้ใช้ทั้งยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า และสารเคมีต่างๆ ผืนดินแห่งใหม่ก็เสื่อมสภาพเหมือนผืนดินแห่งแรก จากนั้นผลผลิตก็ตกต่ำตามมาอีก จนต้องตัดสินใจเลิกปลูกอ้อย ลำไยคือพืชชนิดต่อมาที่มานะนำมาปลูกแทนที่อ้อย แต่เนื่องจากปัญหาแหล่งน้ำที่น้อย ก็ทำให้ลำไยใบเหลืองซีด
พ่อแม่หนูก็มากมายหนี้สินภาวะดิน ทุกคืนตกกลางคืน ต้องออกไปกรีดยาง ท่านพร่ำสอนจึงเรียนสูงสูงมุ่งเอาใบปริญญา ไม่ต้องมา ลำบากเหมือนแม่พ่อ มาวันนี้ ฉันเริ่มเข้าใจ ว่าดินดีมันเป็นอย่างไร พอกันทีแค่มีลวงตานำพาแต่ความยากจนจะไม่จน อีกต่อไป หลังเป็นสายน้ำยางไหลดังอุ่นไอ น้ำนมแม่ จากกลับไป เฝ้าดูแล สวนยางด้วยดินที่ดี เหนื่อยพอแล้วจากพอจ้าแม่จ๋าหนูขอตอบแทนพระคุณปลดหนี้สินหนี้ความทุกข์ระทมพร้อมตรมจากสารเคมี จะกลับไป คืนชีพด้วยดินที่ดี
เพราะดินที่ดีนั้น ให้ธาตุอาหารให้ความชุ่มชื้นให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ให้ความอุดมสมบูรณ์
ให้ความอุดมสม
ให้
ให้ผลผลิต
ให้ความมั่นคง
ความมั่นคง
ให้ศักดิ์ศรี ให้สารภา
ให้สารภา
พ
พ
ให้ชีวิต
ให้ชีวิต
ให้ความเป็นไทยกลับคืนมา
ความเป็นไทยกลับคืนมา
ดินที่ดี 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 สนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิงเราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดีบริษัททอชคนทำนาเราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีเพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์บริษัททอชคนเลี้ยงวัวเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย นี่คือความยิ่งใหญ่บนผืนแผ่นดินทำกินอันมีเกษตรกรไทยเป็นผู้สร้างอาหารของมนุษยชาติ เชิญติดตามรับชมและรับฟังต่อกับทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอนลำไยพลังดินได้ในตอนต่อไป
คุณเลิกใช้เคมี เพราะคุณเชื่อในดิน
ใช้เคมีเนี่ยน้ำมันเขียวจริงๆ
แต่แล้วคุณก็วอกแวก
ทำไรอ่ะ
คุณเริ่มสับสน หน้ามืดตามัว จะซื้อ แล้วคุณก็เป็นหนี้ คุณต้องเชื่อในดิน เชื่อในดิน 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 เชื่อในดินที่ดี ทอช
ลมมา แต่ข้าวไม่ล้ม อวบ มันไม่ได้มีแต่ข้าวนะ ล้วน ยืนกลางนานจมไม่ครึ่งแข้ง เพียไม่มี อยากรู้จริงๆเหรอว่าเพราะอะไร
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช ทอช
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่2 สัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนไชแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ที่มีแหล่งน้ำปลูกข้าวได้ทั้งปี ที่ที่ดินดี มีธาตุอาหาร มีชีวิต ชีวิตของพ่อ ของแม่ ของปู่ ของย่า ของบรรพบุรุษ ที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่ที่ทำให้คุณมีที่ยืน และสามารถตะโกนบอกผู้อื่นได้ว่า ที่นี่ คือแผ่นดินไทย คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ทอช